การขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาของจังหวัดอุดรธานี นำโดย ดอกเตอร์วัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายวันชัยจันทร์พร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ดอกเตอร์ประกอบจันทรทิพย์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี และดอกเตอร์จรินทร์สุรเสรีวงศ์ รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีมีหน่วยงานทางการศึกษาประกอบด้วยสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และสถานศึกษาในสังกัดอื่น รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แห่ง ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของจังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการภายใต้ หก ยุทธศาสตร์ของแผนการศึกษาแห่งชาติ และดำเนินการภายใต้การขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามกรอบทิศทาง หก ประเด็นยุทธศาสตร์ และ ยี่สิบสี่ กลยุทธ์ เพื่อให้จังหวัดอุดรธานีบรรลุวิสัยทัศน์ เป็นเมืองน่าอยู่ ศูนย์กลางการค้าการลงทุน อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยครอบคลุมตามประเด็นการปฏิรูปการศึกษาดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียน สอง การลดความเหลื่อมล้ำ สาม การเรียนการสอนที่ตอบสนองคุณภาพ สี่ โครงสร้างของหน่วยงานในระบบการศึกษา ห้า การเรียนรู้การพลิกโฉมด้วยระบบดิจิทัล หก การพัฒนาเร่งด่วนผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี แบ่งหน่วยงานภายในเป็น เจ็ด กลุ่ม หนึ่ง หน่วย บุคลากรประกอบด้วย ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาอื่น และลูกจ้างรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คน ภารกิจสำคัญคือ ขับเคลื่อนคุณภาพด้านการศึกษาทุกระดับของจังหวัดอุดรธานี บทบาทของการเป็นหน่วยประสานงานและบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการดำเนินงานต่อผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และผู้เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ภาพรวมคุณภาพทางการศึกษา ระดับปฐมวัย มีสัดส่วนพัฒนาการสมวัย ร้อยละ แปดสิบสองจุดแปดเก้า ระดับ ไอ คิว อยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ใกล้เคียงกับระดับประเทศ อี คิว อยู่ในระดับปกติ หรือสูงกว่าร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่ง ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต วี เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการพัฒนาสูงขึ้นทุกระดับ จังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินโครงการพัฒนาเด็กปฐมวัย อุดรสมาร์ทคิด บูรณาการความร่วมมือ หน่วยงาน แปด กระทรวงหลักในจังหวัดพัฒนาเด็กปฐมวัย พัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และโรงเรียนที่สอนอนุบาลในแต่ละตำบล เป็นสถานศึกษาปฐมวัยต้นแบบระดับตำบล ระดับอำเภอ ทั่วทั้งจังหวัด ขับเคลื่อนขยายผลโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขยายผลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โครงการบูรณาการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ประกอบด้วยกิจกรรม จัดทำระบบฐานข้อมูลเด็กปฐมวัยรายบุคคลระดับจังหวัด กิจกรรมเด็กอุดรแก้มใส สร้างเด็กปฐมวัยสุขภาพดี มีพัฒนาการสมวัย และกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เด็กอุดรแก้มใส พัฒนาการสมวัย สู่อุดร Smart Kids โครงการเสริมสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ จังหวัดอุดรธานี ยู ดี New Generation เพื่อพัฒนาทุนมนุษย์ที่เน้นสมรรถนะ สาม ด้านคือ ทักษะทางภาษา Language Skill ทักษะด้านอาชีพ Career Planning Skills และทักษะชีวิต Life Skill ซึ่งจะส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ด้วยเทคนิควิธีการที่หลากหลาย การดำเนินโครงการ ยู ดี New Generation ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดอุดรธานี ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง Language Skill ผู้รับผิดชอบหลักคือ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ด้านที่ สอง Career Planning Skills ผู้รับผิดชอบหลักคือ สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานี และด้านที่ สาม Life Skills ผู้รับผิดชอบหลักคือ ศูนย์สุขภาพจิตที่ แปด โครงการห้องเรียนกีฬาสู่ความเป็นเลิศ Sport City จังหวัดอุดรธานีได้รับการคัดเลือกจากสพท.ให้เข้าร่วมโครงการห้องเรียนกีฬาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สอง แห่งคือ โรงเรียนอุดรพัฒนาการ และโรงเรียนราชินูทิศ สอง การขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเพื่อการมีอาชีพและมีงานทำ และส่งเสริมทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาชีวะพรีเมียม สาขาโลจิสติก โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ร่วมมือกับชงชิ่ง City Management College และอีสานเหนือโมเดล ทวิภาคีสายพันธุ์ไทย เครือข่ายอีสานเหนือโมเดล โดยวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือ เผยแพร่รูปแบบการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาทวิภาคี ให้แก่สถานศึกษาอื่นทั่วประเทศ การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โดยความร่วมมือของหน่วยงานทางการศึกษาและสถานประกอบการในจังหวัด พัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา จำนวน สี่ หลักสูตรดังนี้ ช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ Kids and Kids ผู้ประกอบการน้อยขนมไทย เกษตรนวัตกรน้อย และ Survival Swimming ครูช่วยสอนว่ายน้ำ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และอบรมพัฒนาต้นกล้าอาชีพ เพื่อส่งเสริมอาชีพเศรษฐกิจฐานรากด้วยสื่อดิจิทัล เป็นการขยายผลต่อยอดให้ผู้เรียนได้มีทักษะการใช้สื่อดิจิทัล เพื่อการส่งเสริมการตลาดออนไลน์ เตรียมความพร้อมด้านบุคลากร เพื่อเข้าสู่การเป็น Smart City ของจังหวัดอุดรธานี กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการสร้างเครือข่ายและบริการอีคอมเมิร์ซเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากสู่ความยั่งยืนภายใต้โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อให้แข่งขันได้เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน โครงการผู้ประกอบการรุ่นเยาว์อุดรยังสตาร์ทอัพเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเกิดแรงบันดาลใจในการค้นหาอาชีพให้มีความรู้เรื่องกระบวนการประกอบอาชีพและให้นักเรียนมีทักษะพื้นฐานสำคัญของการเป็นผู้ประกอบการ การสนับสนุนการศึกษา มอบโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนในจังหวัดอุดรธานีผ่านกระบวนการพิจารณาเพื่อมอบให้เด็กด้อยโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยจังหวัดอุดรธานีได้มีกิจกรรมเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทุกหน่วยราชการปฏิบัติอย่างพร้อมเพรียงจนได้รับพระราชกระแสทรงชมเชยและมอบสิ่งของพระราชทานให้กับพสกนิกรชาวจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แผนการขับเคลื่อนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณแผนบูรณาการภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ สาม ด้านสังคมคุณภาพชีวิตของจังหวัด และองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหกล้านหกแสนห้าหมื่นบาท